สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe กดติดตามนะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ตามนี้นะครับ นะครับผม แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือโทรมาคุยแล้วก็ Facebook ตามนี้เลยนะครับ นะครับผม วันนี้มาพูดถึงพุทธคุณนะครับของพระ สมบัติพ่อนะครับ สมบัติพ่อมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ก็ เคยได้บอกกล่าวแล้วนะครับ แต่วันนี้มาพูดถึงพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวขออ้างอิงเอกสารนะครับ ตามนี้นะครับ พระสมบัติพ่อนะครับนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ นะครับทำให้ครอบครัวครับ สาธุชนนะครับ ผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะครับ สร้างกรรมดีนะครับ เมื่อนำพระสมบัติพ่อไปบูชาจะเกิด อานิสงส์นะครับ หนึ่งครอบครัวมีความสุขนะครับ ครอบครัวมีความสุขร่มเย็นนะครับ สองแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับ อุปัตถยะนะครับ โรคระบาดหรือต่างๆนะครับ อันตรายทั้งปวงนะครับผม นะครับแล้วไม่ว่าจะ เป็นอันตรายนะครับ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ มีโชคลาภไม่ขาดสายนะครับ แล้วก็ป้องกัน จากป้องกันภัยปลอด ปลอดภัยจากรังสีต่างๆนะครับ นะปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยคือรังสีต่างๆ ไม่ว่ารังสีครับระเบิดปรมาณูหรือว่าระเบิดรังสีนิวเคลียร์ครับ หรือรังสีที่เป็น อะไร พิษนะครับ ต่อร่างกายนะครับ ทำอันตรายไม่ได้ได้นะครับห้าสมปรารถนาทุกประการเอวังโหนตุนะครับ วิธีอาราธนาตามนี้เลยนะครับ ตั้ง นะโมสามจบระลึกถึงถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ น้อมถึง ครูบาอาจารย์หลวงพ่อหนุนสุวิชโย แล้วก็นี่นะครับ คุณมารดาบิดานะครับ และเทวดาทั้งหลายนะครับ และก็กล่าวคำบูชานะครับ นี่เป็นคาถาบูชา แต่ว่าเราจะ ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ว่าการอาราธนาพระเครื่องนะครับ จะใช้บทสวดหรือคาถาก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อครับ ตาวัดนะครับ หลวงพ่อนะครับ พระครูนะครับ นี่นี่ลายมือหลวงพ่อเลยนะครับ ผม แล้วก็ผู้ขอ อนุญาตเผยแผ่นะครับ อาจารย์สกลนะครับ นี่นะครับ ผม ขออนุญาตประธานอาจารย์สกลด้วยนะครับ แต่ได้ขออนุญาตไปแล้วนะครับ ว่าให้นำข้อมูลมาลงได้นะครับ นี่นะครับ ผมเป็นวัดจัดสร้างนะครับ วัดจัดสร้าง ย้ำนะครับ รุ่นแรก ของวัดพุทธโมกขารามนะครับ เป็นวัดจัดสร้างนะครับ อยากให้ อยากให้ถ้าเกิดคนที่ศึกษาใหม่ๆนะครับ ก็ลองศึกษาดูครับ แต่ว่า รุ่นนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ และ ที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากเลย เพราะว่า หลวงพ่อ ท่านพูดแล้วนะครับ แล้วก็นะครับแล้วก็ ที่ได้ บอกพุทธคุณไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับตามที่อ่านมานะครับ นะครับดูนะครับโอ้พุทธศิลป์สวยงดงามนะครับ นะครับผม ถ้าเกิดใครมองหาสมเด็จองค์ปฐมนะครับรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้ นะครับ เก็บของวัดนะครับสบายใจนะครับสบายใจนะครับเก็บได้ยาวๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใครที่มีวัตถุมงคลของวัดจัดสร้างนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับอนาคต ถ้าเกิดมาของวัดมาแน่แน่นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนี่คือมาพูดถึงพุทธคุณนะครับสวัสดีครับผม